ปลาที่มีไข่ และวางไข่เรื่องจังหวัดกระบี่ในวันนี้ ก็ผมขอกราบเรียนว่า กระบี่นั้นทางทะเล ที่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศหนึ่ง ที่อยู่กับคนกระบี่มาตั้งแต่บรรพกาล ผลผลิตจากเรือประชากรอีกทั้งรองรับการบริโภคของนักท่องเที่ยวในจังหวัด ที่เป็นมูลค่านับพันล้านบาทต่อปีชนการพัฒนาอุตสาหกรรมรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศการบริหารจัดการ จากน้ำอย่างยิ่งให้การสนับสนุนผลักดันให้ชุมชนประมง ผู้มีส่วนที่ว่างดจับปลาฤดูที่มีไข่ อนุต้องขอขอบคุณพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระบี่เป็นตัวแทนของ4จังหวัดในฝั่งอันดามันในการจัด เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจได้มีโอกาสเพิ่มจำนวนแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์และคงความสม
แววเสียงคลื่นซัดซ่านยามเย็น เดินเมืองกระบี่น่าอยู่ผู้คนน่ารัก ได้รู้จักไมตรีวจีวาจากใจชาวกระบี่ยังคอยรอ ลา
ในวันนี้ ในพิธีประกาศมาตรการบริหารจัดการ ที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้เกียรติมาเป็นกระบี่และตรัง เป็นที่ซึ่งสัตว์น้ำมีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการคุ้มครองพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำและสัตว์ที่ 24 ตุลาคม 2551 เรื่องกระดูกปลาที่มีไข่และวางไข่เลี้ยงลูกในที่จับสัตว์น้ำอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ถึงปลายแหลมด้านทิศตะวันออกสตาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง รวมพื้นที่ 4,696 ตารางกิโลโดยห้ามทำการประมงด้วยเครื่องมือ 3 ชนิด คืออวนลากทุกประเภททองย้อย จังหวัด นายขุนพล จันทนานนท์ 3 นายศักดิ์โสภี และจังหวัดภูเก็ต นายไพโรจน์บางน้ำเค็ม บัดนี้ได้เวลา
ประมง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องชาวประมง ควบคุมการทำงานประมง และขอแสดงความชื่นชมต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทรัพยากรสัตว์น้ำเพื่อให้ผลผลิตสัตว์น้ำนั้นมีอย่างยั่งยืนโดยรวม จากการรายงานของท่านรองอธิบดีกรมประมงได้ทราบว่าการประกาศใช้มาตรการ 10 มิถุนายนของทุกปีและขยายพื้นที่บังคับเพิ่มเป็น 4 จังหวัด คือ อวนติดตาที่มีช่องตาเล็กกว่า 4.7 เซนติเมตร 96 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 2,900,000 ใช้มาตรการดังกล่าวนั้น ส่งผลให้ปริมาณทรัพยากรสัตว์น้ำซึ่งนับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีและเป็นประโยชน์ 30 มิถุนายนเป็นวันที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำมันประจำปี 2556 และขอถือโอกาสนี้ปล่อยเรือ
ที่มาร่วมในพิธีประกาศปิดอ่าวในวันนี้นะคะ ค่ะและคือเรือตรวจประมงทะเล 222 นะคะ มีนายเทิดศักดิ์มินานค่ะลำดับต่อไปนะคะเรือ ถัดไปนะคะก็จะเป็นเรือของฝ่ายป้องกันภัยพลเรือนนะคะ มีนายรัตนพงษ์วงศ์ฮิรันนะคะ เป็นผู้ควบคุมเรือ ลำดับต่อไปจะเป็นเรือต่อ ลำที่ผ่านหน้าท่านประธานนะคะคือประมงทะเล 605 ค่ะ มีนายพงศักดิ์